สบายดีสบายดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ต้องสาวลาวําเหนือแล้วทุกคนวันนี้กลับมาพบกับน้องตุ๊กกับแม่พุทธอีกแล้วเนาะทุกคนน้องตุ๊กจะพาทุกคนไปเบิ่งไทยไทยยาของน้องตุ๊กเนาะวบาเป็นแนวเดินเหรอเนาะทุกคน,นเนาะได้ม,มาหลายมือแล้วเดี๋ยวเขาไปเบิ่งน้ำกันเลยเนาะทุกคนเนาะทุกคนก็จะมีมะเขือพวงเหลือมะแข่งเนาะทุกคนอันนี้กับมะแข็งเลยทุกคน เดี๋ยวตอนมาเขาจะมาเก็บเนาะอู้ทุกคนมาอันนี้เบิด์ตละบ่มีบ่มีสักนวยเลยตอนนั้นมาอันนี้เป็นลายๆค่ะทุกคนทุกคนจืนนบบอบนนี่จิบลงตกเน,นาะทาเอฟจีทานแด้ย่งบอรอันนั้นเนาะข้าปเิ็งได้เนาะทุกคนเนาะอู้บ่มีเลยแม่ ข้าวเม็ดล่ะกล่องมันอาจจะส doors, ั้นแน่หน่อยนึงเด้อทุกคนมือกะจะปาดตึุดหน่อยนึงอ้ออ้จุ่มๆนะว่ะเพราะบาดฝาบขนบาดฝาบนเหลือฝนตกตัวเองนะทุกคนเนาะเดี๋ยวเราไปเบิ่งเนาะว่ะหยาหายหยาของเราเป็นแนวเด้อนะทุกคนเนาะ น้องตุ๊กกะพาดคนยูหายยูน้าคือเก้าทุกคนเนาวนนะวูไปหายกับไปหน้าเนาะพาทุกคนไปสอกเลาะเก็บเห็ดเนาะมีบ่เห็ดออกบ่เนาแถวหายเนาะถ้าถ้า,าไปไกลเพราะว่าไปไกลแม่ไปทำบุไดนะ้ทุกคนนะ้นองตุ๊กไปคนเดียวน้องก็ไปบุไดนะ้เนาะดูแบบเป็นเดือนแเน,นานะทุกคนนี่หายยาก็เกี้ยวอยู่เลย ย่านทา,ากันเากเดียวว่าหัวอยู่ฝีตรงนียจา้าทุากคนว,วิวงาของตุ๊กห็บบอยิบบอกมั้คิ ามดเนะพักหมูทุกคนอันนี้อยู่บาททุกคนเอิอันนี้กินได้เนะนะเก็บไปหิ่งหมูก็ได้หรือว่าข้าอยู่กับเซี้ยวก็ได้เลาะปลาเหมือนเคยจ้าแม่เก็บเดยวเก็บผักกุศ เก็บปั๊กกดมณีเซเกบออกมา ลุกจังสังะโตตัมไหมไม่ได้แค่เพิ่งกระโตเหมือระจักเออเอออือนี่อันนี้คืนดีขนาดงาน ไอ้ต้นนี้บอกเคยพาทุกคนมาเนาะทุกคนเพราะว่าอันนี้น้องตุ๊กจางไฮอันไฮข้าเจ้ามาบ้านงานเลยเนาะทุกคนบ้านงานแล้วก็บ,บาบเฟิร์นหอมเนาะงามขนาดเมทเก็บประคุณเนาะนงามทั้งหยางามทั้งหยาอันนั้นเมท อยาตุกตาอินทุกคนเกียวเลยแล้วนี่ตั้งเงาไปเนาะ้องตุกปุ๊กงานี่เนาะไปถึงงัวฮือฮือันเป็ดไก่ยิ่งกว่าไรทุกคนผักกูดความมาก มาบุงวิวทางนี้โอ้ทุกคนคุ่มขาเนาะนี่ประกุดความหลายหมความงาม อยู่บ้านน้าโมเป็นนองตุกสองเราะะหาเก็บผักก่อนสิอยู่ไหอยู่หน้าคือเกา่าวู้ความงามทุกคนงามแทยง,งามว่าฝักกันเนี้ย nhà ก,ก็างามผักกุดก็งาม แม่เอเดห้องความงามผักกูดอยู่ใครผักกูดความหลายลมั้งไหมงามงามห่อนเย้ๆนันนน่นเลยงามเลยงามแท้งามบ้ายัดแท้ยัดบ้า ยัดแท่ยัดบา้าแท้ดี <laughs> <laughs> แม่เราได้เจออืมน้อยาน่ะอู้อ่ <h ups> อนดิอู้ปีนานะแม่เาเขาทางทัางฟังงานมึง มาซาไปเนาเฮดหนาวปะเขาาหรอไปแล้วจ้ามันไปแล้วจ้าเก็บปวกอย่างดีเลยนะเนี่ยไปแล้วอู้นี่ปักกุดพักกุดพักกุดง่ากันทายุกันเก็บได้เวลากเก็บ บุได้เฮ็ดแต่ได้อันผักขูดเนาะทุกคนเนาะให้เฮาบ่มาหลายมื้อดอวแม่เก็บผักกูดแทนด้าฮ้ ท, high, <c ười> ท,ดดทุกคนนี่เป็นบริเวณไหาของเรงตุกเนาะหที่บ่มีได้เลยพ้าตะเกียงเคยเคยปลูกสมเนาะทุกคนเนาะอ่าเขาเอินมาเกียงบอกเออยูเล่าเอินมาเกียงเนาะยูไทยน่าจะเอินสมขีเอาเนาะทุกคนเพราะเคยจะเคยปลูกมาถทัวนี่เนาะแต่ว่าส่วนหนึ่งคือพอกับแมกกับยูเวียงน้องตุกกับยูเวียงอายเลยทุกคนยูเวียงเนาะก็เลยบบมีคนมาเบิ่งมาดูแลละก็ <laughs> หายหมือ่อหรืจ้าคนแล้วก็มักเงี้ยวเรือมกักเงาะปลาตัวน,นี้เนาะแต่ว่ามันบวกเป็นมากน้อปีนเนาะทุกคนก็เลบยบไิกินซ้ำอือ่าถ้าปีหนาเนาะน้องตุ๊กจะเหือเออเือเขามานทิพย์ไทยงาคือแบบนี้เนาะเิ็ดไทยยาคือแบบนี้เนาะน้องตุ๊กเห็นน้อยเดียวกว่าน้องตุ๊กเงินน,น้อย ต้องงานหน่อยนะต้องก็เลยเฮ็ดได้หน่อยเดียวเนาะนี่นะอันนี้คือหากระปุกเอาไว้เอาไว้อันปีหนาจิ้งเพชรฟักนี่คือมันเต็มนี่เลยเนาะทุกคนแล้ววันหนาจิงเอางัวเอาเอาตัวงัวมาขังไวนะ้เนาะทุกคนยูเทิงนี่ก็เป็นปลาเนาะปลาโนวานทุกคนแล้วกะ็เก็บตะกุดไปจา้เบบาเพนะ็ดกระเไรดเนาะทุกคนเนะาะมักเงี้ยวหรือว่าเงาะปลากระเบลมีเนาะ เก็บปรกุดปกินแรงเก็บปรกูดปกินแรงซะประกูดลอยหลายทุกคนออกมาเมื่องามๆเรียบนี่นะงามๆอุยโอ้ยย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 อยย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 อ เก็บผักกูดไปกินแรกซะฮู้น้องตุกจางบริเวณนี่เนาะให้เขาเจ้ามานี่เขาเจ้าเมาเนาะเมาหาแสนนี่ประมาณถึกอยู่พันกว่าบาทนะทุกคนพัน0ันหกประมาณแหละทุกคนบ่มีเงินจ่างอีกเหรอเอาไว้ เอาไว้ให้ผมมีเงินหรือว่าอาจะมีเงินมาเห็ดตอนน้องตุ๊กเห็ดเนาะแต่ว่าคืนซ้ำนี้น้องตุ๊กบะโอเคนะชื่อบัตดีสำรับบัตดีเลยแหละจะได้เห็ดเชือละน้อยเชือลน้อยมุกเชละน้อยเพื่ออางวัวเขามาอย่นี่หน่อทุกคน เวลาเขาดำหายดำหน้าหรือว่าเฮ็ดทายเฮ็ดหน้าแห,าห,าห,าหาละเฮาจะปล่อยงัวแบบชะสา,ายแบบนั่นบนูได้เนาะทุกคนเฮากจะตกองขังมันไหวขังมันไหวสี่บริเวณหายของเฮาที่มีหงา้มันจนีนเนาะแล้วข่ายแบบเลี่ยงเป็นเป็นบอลเป็นถีของเฮาเนาะเดี๋ยวน้องตุกขอโตไปเก็บผักกูดกันนะทุกคนปลากลาย,ลายนาเนาะความอีความอีอะ งามๆสะยัดๆอ่ะขอเก็บผักกูดไปกินแรงก่อนเด้อเห็ดก็บ่ออกเนาะทุกคนเนาะส่งมันออกเนาะตุกพัดมาก็ได้ใบควางเติมเอาให้หญ้าเนาะน้องตุกเนาะคณะถ้าถน้องตุกเห็ดเฮ็ดได้เหลือเงินอันนี้น้องตุกจางให้เจ้าบายเออบ้านคือเขาเลยทุกคน บ้านคือเขานีนเลยเนาะายหงาออกกับบ้านพร้อมเลยนี่เนาะถ้ามีเงินสิจ้างให้้าเตาใส้ใเ,เมื่อเต็มเลยเลยนาะแต่อะไรทีค่ความผ่านเนาะทุกคนจนความเป็นจริงหัมได้ซ้ำนิดก็โอเคไปก่อนเนาะทุกคนเดี๋ยวเก็บผักกูดกันเด้อทุกคน เมื่อก่อนด้วยเนาะอายาเขียวอมท่มเยวกกะจีมากเลยบรรยากาศโคตรดีเลยผาบริยัตแต่บริยัตดำหวานโอ้ความงามทุกคนนี่ยี่เมียังลงไปหดตื่อละเนาะไ้บังวิว บ่หัวมือเดิมจิมาอีกเนาะโดนๆมาจอบเธอน,นึงแล้วทุกคนเนาะกับวิววันเก่าวันเดิมฮะแน่ทุกคนปลาเก่าปลาเดิมเนาะไปใกล้บุได้ดีเนาะอยู่แถวนี้ตายอีเมทายรุมเนาะถ่ายจิเตอร์แล้วปกู้ความเอจะมาเก็บบุเม็ดดัเก็บพอกินนะสุย กูผักหมูนี่แม่ครับอี๋โอ้ยโอ้ยอขวายเนอะนี่เดลลายอยู่ไดเออขวายหน่อหฮะในเบิ้งลูกกระติบเดลลายอยู่เดเออยู่หนอ่อทุกคนไช่ อันนี้เป็นไฮบพนัะ่านอ้นนองตุ๊กมามานำอะไรแต่ว่าม,มันบุกขึ้นดี่ถอดมันบุราดทอดอันตัวนี้เนาะตัวนี้คือบ้านเอาวิวได้แบบอยู่สูงๆเนาะความสิงห้ามกว่านี้เนาะทุกนเนาะวิวกระทับกระทับเล็กๆอันนี้คือบ้านคนนะทุกคน เพื่อนของงินส่วนเผาหม่งนะทุกคนนี่ล้วน้องตุกก็เก็บได้น้อยนึงโซลาร์ก็เสือกัตตีบนอีเมลได้เนาะเดี๋ยวขอลงนี่ก่อนเด้อทุกคนอยากตกทุกคนกลับกันเด้ออนมาแล้วเฮ้ยเห็นหนาเอิญจำเหนื่อยไปนะบุ๊มบินจำเหนื่อยและจำเหนื่อยหนึ่งเอาไปฉันเลเนาะเดี๋ยวปิ้นหัวกันเนาะทุกคน มาโลนหัวอีกแล้ว ก็ก uh. <c ười> ็ก็อือวูลุกเสื้อสามดาวลุกเสื้อจะมุดออกมาแล้วเดี๋ยวน้องุกขอโตกลับก่อนนะทุกคนเนาะงานกลับก่อนเราไปเจอกันยูน้องเลยเนาะทุกคนเนาะไปกันเลยทุกคน เก็บมะแขกันหะเรือมะเขือพวงอุ้ยจะไม่ลงเหวนี่ใช่ไหมจะบบตกลงเหวนี่บ่สวยงามอยู่เ้อนี่ลงตุขอเก็บกอนนาะทุกคนเก็บมือเดียวบ่ค่ะทุกคนเด็บางงามๆอย่างอ่อน นุ่มๆเนาะก็ได้ได้อยู่เด้อมะเขือพวงหรือว่ามะแข่เนาะทุกกะญ่ามาฮอดรถแล้วเนาะทุกคนขอโตคับรถลงกันเลยคนยนนี่เนาะุกกมาอต๊บหรือว่าทงต๊บเลยเนาะไปเก็บผักมาก็ได้อยู่น่อยนึงเนาะทุกคนแต่ว่าเห็ดมันบ่มีเนาะเฮ็ดดโมเลไปก่อนมันเน่าแล้วเนาะเฮ็ดเนาะ ไปสาบไปเนาะทุกคนเนาะออคประมาณสองสามหมื่นไปเนาะแต่ว่ามันเนาแล้าบ่มีแล้วเนาะบ่มีเห็ดอีกสองสามหมื่นยังไปเบิ่งเม้อไมอีกสองสามหมื่นจะไปเบิ่งเม้อว่ามันจะออกบ่เห็ดปกติมันจะออกทุ่วันนั้นปกติอทุกปีหย่าหย่านาอปุ๊กก็งามเลยเนาะทุกคน งาม,งามส่วนอ่าส่วนคลิปนี้ในบืวยนี่เนาะ้องตัวคอลา่าหรือว่าขอจบเพียงคลิปนี้เพียงเท่านี้เนาะทุกคนพากกดไลค์กดติดตามสองสาวลาวํำเหนือเดอเด้อบ๊ายบาย